ไปตะกี้เอาบักนี้มันเรียนเทคนิคศิลป์พุ่นเฮาอยู่เท็กซัสพุ่นนี่ ตัวนี้อยู่ไป
เฮ็ดหน่อยพุ่นเนาะเนี่ย
มึงมึงมีตาตรงกระเบิ้งไปเนี่ยมึงเรียนสร้างแนวไหนเดี๋ยวสร้างแม่งแนวไหน อันไหนมันใส่กับอันไหนซ้ำไหนซ้ำไหนมันก็เบิ้งเนี่ยเป็นหยัง นี่
โอ้ย
แปดปีมันก็สิได้อยู่บ่ไกลเนี่ยนี่เว้ย
เอาเอาเอา
สวยสวยทำมาละ
ซ้ำแดงของเจ้าเลย
มึงเล่นอยู่หันละมึงเล่นอยู่หันละ
โอ้ยเรียก
กูหิวเขาไปสิตายแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย เขาจะตัดแล้วนั่น
ป้ากูว่ากู ตั้งแต่เช้าจนเท่าเดี๋ยวนี้เขาก็ว่าท่านได้กินอยู่มึงยังจะไม่เล่นเสืออยู่นี่
เฝ้ากับตัดก้อนเลยเอา
กูจะจ้างมึงมาให้หยัง
ฟากัน
บอกกันนี่ห้วย
จับดีๆแล้ว เบิ่งตลับเม็ดนั่นน่ะ
ยังจะมาใส่กูอยู่นี่จ้างมันมาใส่คำเจ้าของตัวนี้เว้ย หมออยู่ไหม
โอ้ย ได้ก็บ่ได้ จักอยู่ดอกว่าเอาเงินให้
มึงเสียวเงินมึงเสียวหยังมึงเอาตีน ลบเจ้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหมอเขาจ้างเขาเอาเงินจ้างมึงจักว่า
ไล่ น้ำมัน น้ำมันฟันนี่อย่าไปอยู่อัน
มึงอย่ามาเถียงกู เฮ้ย ว้าหมอนี่ไหม เอาออกจากเทียนี่ยุ่งบวบอยู่ในหัวมึง
มาสุกเฮ็ดหยัง จะมีดฟันเฮ็ดหยัง
กูจะได้สุกใส่เดี๋ยวนี้
มัดก็ได้ให้
เออ
ได้สองคน
วัดตัวแม่เอาซ้ำเลยน่ะ
มึงสร้างแมงแนวไหนวะมึงรับเหมาแมงแนวไหนมึงสิมาดี โอ้ยมันกูคิดผิดไม่คิดถูกเนาะเนี่ยเนาะ
มาเกี่ยวกันกับข้อไก่เสีย
ฝังลงดินเลยเม็ด
นี่มีท่าน
จ๋าฝังลงดินเลย
จังเพี้ย
โอ้ย ตะเกา
มึงมาสิขึ้นดวงแท้เดี๋ยวนี้แม่โอ้ยบอกกันนี่แม่ ได้ซ้ำเดี๋ยวนี้
เอาสี่เมตรลงดินห้าสิบเส้น ปากว่าออกเลยตีตัวนี้
มึงสิสี่เมตรห้าสิบเซนลงหินมึง ปัดพ่อมึงจะเอาหยังขุดมึงจะจ้างรถไม่ขั้วคนมึงมาขุด มึงก็จะเฮ็ดโพดเฮ็ดโพดเอามึงสิถึงบ่ซ้ำนี่มึง โอ้ย จ้างเมียมึงได้มาปึกกูเนี่ย ว่าสันเขาจะว่าหัวหน้าบ่มันมีหัวหน้าลูกน้องมึงจะจ้างหาบ่เนาะ
นี่แหละพอบอกให้เรียนวิศวะบ่เรียน
มึงเรียนหยัง
จบหมอ
บ่ได้เรียน เรียนสร้างกันแหละ
จ้างยัง
ทางกะ
กายยัง กาดึก
กูให้เรียนมาทั้งปฏิบัติทั้งทฤษฎีกูเนี่ย
ตะกี้ตัดไม้ใช่เฮีย
ตัดเป็นกูว่ามันตัด
โอ้ย
บ่จะช่วงเป็นบ้าวตัดไม่ใช่
เคยเป็นบ้าติดเลย
มันไปตัดอยู่พุ่นแล้ว
ฮะ
ไปหมดแล้วป้า
เทศนอกไหมเทศนอกไว้เยอะวะ
ไว้ก็ไปเลยเนาะ
แถวรัดเด้อ
ไปตะกี้เอาบางนี้มันเรียนเทคนิคศิลป์พุ่นเฮาอยู่เท็กซัสพุ่นนี่แคลิฟอร์เนียอยู่ไป
เฮ็ดส
ปะโทั
ด
ไปไปเรียนวิศวะบ่หั่น
ทุกข์ยากลำบากซ้ำนี่
วิศวะโยธาบ่
อืม
ฟังอันคอยคอยไปพ่อเจ้าอยู่ลอนลอนดอน
มึงก็พ่อกูจะหึงเดี๋ยวนี้
ลำดำ
รอดรอดเดี๋ยวก่อน
ลอนดอน
ไปไปไปเฮ็ดหยัง
อุ้ยพากันไปเที่ยวอัน
มึงอย่ามาเอาไปไหล เขาบ่พากันเป็นเกี่ยวเขารับจ้างในอยู่มึงจ้างสิกันดี หาเว้ามึงบาง หมอนี่เว้าหยังกันคิดซะก่อนได้ไหม
มันเกิดจังได
มันบ่มีเห็ดเท่าไข่เห็ดปวกได้อยู่หั่นมึงจ้างสิมานี่ เฝ้าเห็ดแดง เอิ้นกูเหี้ยอย่างดียังสิมาใส่กู ปาดตัวระดับเหี้ยนี่ คำว่าเหี้ยนี่
เอาแต่รับเนี่ยไปเสี่ยงไว้ได้บัตรเนี่ย โอ้ย
ไปเสียงมึงสิเนี่ยมเห็นบ่เนี่ย จังซั่นเนี่ยอาวุธเจ้าของบ่รู้จัก
โดนหัว
รักษาให้มันดี หรือมึงอยากออกหนังสือพิมพ์
เป็นหยังออกหนังสือพิมพ์เฮีย
มันจะตายคาป้านี่เหรอ บอกอย่างนึงก็บ่ฟังมึงเถียงเฉยอยู่
จับไปยับเอาเนี่ย
พันแล้วเห็นมองมันยังมาใส่เฉยอยู่
ใส่ผู้ใด
เอาเหนียว
ฮะใส่ผู้ใดใส่เฮียบ่
ได้เห็น
คำคนเอื้อนมาสั่นเอื้อนกูเหี้ยยังว่าใส่เหี้ยอยู่แทนที่เหี้ยใส่มัน
คล้ายๆกัน
ใช่แล้วครับเด
ห่วยเขาดอกมันหมอแจ็คยังไงเลย
เรียนอยู่บ่
แจ๊กเลยว่าแจ๊กเขียวมันต้องเปลี่ยนนี่เว้ย เฮ้ย มันจะเป็นหมอถึงเดี๋ยวนี้มันหาฉีดยาคายาคือ
มักยังไง
มาเอ่อมากระโดด
เคยกินแต่บักโกกู รู้จัก
มักยังก็สั้น
อะโวคาโด
นี่
กูบ่รู้จักกูบ่กินแม่กูบ่เคยป้อนนะเจ้า
โอ้ย นั่นแหละเจ้าเลี้ยนหน่วย มาได้จบเป็น สหรัฐจบเท็กซัส
กูบ่ได้เรียนเกี่ยวกับมัน ผลไม้กูบ่ได้ กูเรียนคนละสาย
ที่เนี่ยใส่อย่างเงี้ย
สายซะแล้ว
ข้อไก่ยังเฮียจะเพชรฟาร์มไก่ยังซื้อฟาร์มซื้อฟาร์มยัง
ขอกินเกี้ยง
เขากินข้าวเกลี้ยงบ่
เดี๋ยว
แม่น
เอามาให้ติ อันนั้นมันสี่ร้อยผลดอกแล้วนะ พี่อยู่ว่าพี่
นี่สามห้าศูนย์นะ
มึงตั้งที่ไปเถียงหมอเขาอยู่ใกล้ตัวเลยแท้มึงโอยมึงตัดก็ซื้อเลย มึงเฮ็ดแนวที่มึงเขาบอกเป็นยังไง
พอของเจ้าเนี่ยอันนี้
โอ้ประมาทเฮียเถอะวะ
มึงทางที่เว้าไปทั่วเทียบแค่ กูบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าอีไหนเจอมึงแอวโง่ลงลงลงมึง บอกกันนี่มันเงินกินนี่มันเสียเขาเฮ็ดหยังนัวกินลงไปบ่มีควบคุมหยัง โอ้ ที่ท่านเนี่ย หน้าแดงแห้งบ่ออก ทำทานไง
เดี๋ยวติดต่อได้เลย
เว้ย นี่ละเขาเอิ้นยอดคนสมองหมา
ยอดคนปัญญาดี
ในหัวมีแต่หยังกว่าเฮีย
ใส่ปัญญาในสิ่งที่เขาบ่ให้ใส่
ในหัวมีแต่หยังเกาะ
มันจะมีหยังมีแต่ยุ่งบวบๆเจออยู่นี่หัวมัน มันมีสมอง มันก็ต้องคิด
ไปรับหมอมาจากบริษัทใดนี่
หาซื้อบ่ได้มันสมองกันเลยเฮีย
มึงไปซื้อเนี่ยร้านยายถอย มึงไปสั่งกันอ่ะ
สมองอย่างเงี้ย
สมองง่วง มึงก็จะล่ำน้อยแท้เลย
ทำท่าจับเบิ่งซื้อ
มึงจะเอาไปแม่งหยังบ่มึงเอาไปเฮ็ดไม่กินแถวเอง มันระบุจังหยังอีดีตก
บอกว่าเถื่องานบ่เนาะเก็บบ่ห่างอยู่ดีๆนะ
เฮ้ย มึงย่างไปแม่งเหยียบขี่เขาได้เขาขี่นั่งขี่อยู่หันมึงไง เฮ้ยคือมึงมักแนวนั้น
นี่ก็ลำใหญ่โพด
มีไก่พันธุกรรมใดเฮียเดี๋ยวเขานำเขาฟาร์ม ซอยกิจเจียง
นับนี้อัน
ไก่ หลายสายพันธุ์นี่เลี้ยงเส้นไก่ต้นไก่
ขันมางอนครึ่งสั้นตัวต่อบ่
โอ้ยขันปึกแบบนี้บ่เอาหรอกนี่
ออนปึกอยู่เว้ย
คนเจ็ดขามีโอ้ยเจ็ดย่ายสู้แล้วกู
โอ้ยเบิ่งเอาแต่ฝุ่น
เย็นยังไงเนี่ย
เจ็ดย่ายสู้
เจ็ด
เกลียดยายสู้
เจ็ดแขนเขาก็ออกก็ได้เดี๋ยวนี้
อยากที่มันสายวิเชียรบุรีโอ้ย
มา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 
เดี๋ยวมันเลี้ยงให้
พุ่นพุ่นพุ่นไปทางพุ่น
ตายไปเยี่ยมเลย
งามงามเดี๋ยวจะมาตัดเอา
แล้วเช่นเห็นหนังเฮีย
เห็นบอลยุ่นทางดอน
ยังมาตัดเอา
ผมมีแต่ย่างขาย มึงจะไปเตะบอลนี่ยังก่อน
อุ้ยอยู่ฟ้า เจ้า
อยู่ฝ่ายยังอีกมึงจักน้ำเขาอยู่ที่นี่
อู้จักสิเด้อนะ นี่เงี้ยเรามีโทรทัศน์มาเห็นเขาจะเกียดเห็นกองหน้าแม่นอยู่นั่น
เอ็มบัปเป้นะ
บ่
มึงจะมาเถียงกูกับกูนี่ละ ข้าแข้งอยู่หันตะกี้
แช่งยังเฮีย
ข้าแข้ง
มึงสิเฮ็ดอิหยังเสีย
อยู่ใสอยู่หันอยู่ใสอยู่หัน
เฝ้าเฮ็ดงานของมึงนั่น
สั้นตัวเป็นนักบอลตัวใดมากที่สุดชอบที่สุด
ชิตุโน่
หนาคือว่าคือคิตโน่ที่เหนียว
มึงลองสลับขามึงกระดามึงว่ามึง
ว่างมีดได้ เป็นได
นั่น มึงมันต้องบัฟฟาโลคิดดิโน่บ่ได้ สลับขาแม่มันยังแบบ
มารับขาหลอก
คนนวดเท่านั้น
ให้ตัวมันแลบลิ้นได้พร้อม เนี่ย ทุนเก็บเข่าคางคู่ทุกมื้อนี่ไปได้สวยบ่เด่น
มึงอย่ามาบอกของท่านเด้อทำงานเพื่อประชาชนเนี่ย
เฮ็ดหยังเฮีย
เห็นไปเก็บเขาอยู่ข้างคู่บนว่าไปหาเก็บเขาไปเอาเขาของเขาเจ้า
โมแม่นไปลักป่าขวัญเขาเจ้าบ่
โอ้ยบ่แม่นมองในแง่ดีตัวมึงสิไปมองในแง่ลบบ่ได้เด้
เมียล่มเมียล่มเมียล่ม
กูไป มึงเห็นว่าเขาดีดได้หลายกูไปย่างเก็บเขาดีดหนีเลย พ่อบอกหอยมันกินเขากูก็เจ็บหนีเลยมึงว่ากูเฮ็ดดีทำได้เอา กูทำดีบ่ให้ผู้ใดเห็นนี่มึงยังไปเห็นอยู่สิ
ตัวจะทุกคนเนาะ
มึงไปผัวมึงเห็นหยังมันเกิดประโยชน์อิหยัง
ไปลักป่าขวัญเขาเจ้าเนาะ
คันว่ารักมันบ่มีคนเห็นนี่มันก็สิเห็น ที่กลางสิว่าดี
ไปน้ำกันใช่ไหม จะจำไม่ได้ที่ไปน้ำไผ่อยู่
คำว่ารักนี่มันเสียไปโดยที่บ่มีคนเห็นคนที่สิหาคนนี้อันนี้มีคนเห็นนี่แสดงว่ามันบ่ได้รักเลย
กาป้าจะเอาจักสอบปีนะ
ตัดไม้เพียรคอไก่แมงก็หลัวเดี๋ยว
มึงมาถามเห็น ที่มึงเฮ็ดคือลิงหลายมึงตกลงให้คนอยู่เขายากมึงบอกมึงอะไรเว้ย
คือได้ขี่รถเปิดประทุนนักเดียววะ
ว่ามันเสียวลิงไปขึ้นบอกเผาเว้ย
นิ่ง
ตกลงมาให้คนอยู่คนยากมันยากแต่ซุ่มอยู่นี่ใครมันยากหมดตำบลเด่น
ไปไหนก็เบาเนาะ
มึงก็คิดน้ำหัวเขาเจ้าบ่มี